ไม้เหรอหรือว่า
จ้ะมันไม่ใช่ไม้นะเป็นพลาสติกพัดบูด
ไม้อัด เป็นพลาสติก
แช่น้ำได้จ้ะแช่น้ำได้ตากแดดได้มอดไม่เจาะปวกไม่กิน
อ๋อ ตากฝนได้
จ้า
สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม ชั้นวางต้นไม้นะครับวางแคคตัสวางบอนไซวาง ทุกอย่างนะครับ ได้นะครับ เยอะมากนะครับที่สำคัญราคาถูกมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะให้ป้ามาเป็นคนแนะนำนะครับ ป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับป้าเจริญร้านชื่อร้านขวัญชัยใช่ไหมครับ
จ้า
เบอร์โทรอะไรนะครับป้า
092
092
469
469
8799
8799
จ้า
นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ในคลิปอีกทีนะครับ เริ่มต้น100บาทนะครับ
จ้าเริ่มต้นตัวเล็ก100จ้ะ
นี่ครับเริ่มต้น100บาท ไซส์ไหนครับป้า100บาท
ใช้ตัวเล็กจ้ะ ตัวเล็กแบบนี้จ้ะ
ไซส์ตัวเล็ก
จ้ะตัวเล็ก100แล้วก็200 300 250
นี่ตัวเล็ก
จ้ะ
ตัวเล็กก็ได้4ชั้นนะ
ตัวนี้ จ้ะ
โอ้แต่ก็โอ้มันใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่นะไม่ใช่ไม่ใหญ่100เดียว อันนี้100เดียว
จ้ะ
นี่มาดูไซส์อื่นๆบ้าง
แล้วก็200ค่ะ
นี่200
จ้ะ
นี่200นะ200นี้ก็ได้
จ้ะนี่ตัวนี้ก็ได้200 เหมือนกัน
อ๋อนี่200
จ้ะ
200ก็แผ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แผ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึง ก็ได้4ชั้นอ่ะไม่นิดหรอกก็ใหญ่กว่า อันนี้เป็นแผ่น
จ้ะเป็นแผ่นแบบนี้ <coughs> เป็นแบบนี้จ้ะ
แบบนี้ โอ้200อันนี้ครับ200คุ้มนะครับผมว่าคุ้มอยู่นะมันถูกมากหาซื้อยากด้วยนะครับแบบนี้ถ้าในห้างก็อีกราคาน่าจะเยอะกว่านี้อยู่นะ
เยอะเยอะแต่ไม่ลง
แต่ <laughs> ไม่ได้นะอันนี้ก็เนี่ยครับงานมันก็เนียนนะครับไม่ใช่งานแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย200ดูสิ เนี่ยครับ200โอ้200เยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งออนไลน์นะครับ ไม่ได้ส่งออนไลน์เอ้ยถ้าเป็นชั้น
ตัวนี้ 300 ค่ะ
เนี่ยเป็นชั้นอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ
300ค่ะ
300
จ้ะถ้าชั้นต่อมาที่3ชั้นนี่250ตัวนี้คือ250ค่ะ
อันนี้250
จ้ะตัวนั้น300
อ๋อ3ชั้นอันนี้3ชั้น
จะ4ชั้น300
4ชั้นนี้300
จ้ะ
นี่แต่ก็สวยนะวางบอนไซ วางบอนไซตรงนี้ตรงนี้ไล่ระดับลงมา เนี่ยเยอะนะครับ นี่ก็มาดูอันนี้200 อันนี้250
250 จ้ะ
ได้ วางได้เยอะนะครับ
จ้ะ
วางแคคตัสเอาไว้ในบ้านนี่สวยนะเนี่ยได้เลย
จ้ะ
สีก็ไม่ขี้เหร่นะสีแบบเนียนมากเลย
ไม่สีเขาธรรมชาติ
สีธรรมชาติเหรอครับ
จ้ะมันเราไม่ได้ทาสีจะมีสองสีมีสีนวลกับสีขาว
อ๋อ
สีธรรมชาติเลยจ้ะ
สีธรรมชาติ
จ้ะเราไม่ได้ทาสี
ไม่ได้ทาเหรอครับ
ไม่ค่ะ สีธรรมชาติ
หมายถึงว่าธรรมชาติของไม้เหรอหรือว่า
จ้ะมันไม่ใช่ไม้นะเป็นพลาสติกพัดบูด
ไม้อัด เป็นพลาสติก
แช่น้ำได้จ้ะแช่น้ำได้ตากแดดได้มอดไม่เจาะปวกไม่กิน
อ๋อ ตากฝนได้
จ้าแช่น้ำได้เลย ตั้งแช่น้ำได้เลยจ้ะ
อ๋อเป็นพลาสติก
จ้ะพัดบูด
อ๋อมันไม่ได้เป็นไม้ไม่ได้เป็นไม้อัด
ไม่ค่ะไม้จะไม่ทน
อ๋อ นี่ครับวัสดุก็ได้นะวัสดุ ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ นี่ครับอยู่ตรงศูนย์ราชการนะครับ อันนี้ ไซส์นี้800ครับป่ะ
จ้ะไซส์นี้800ไซส์นี้500
ไซส์นี้500
จ้ะ
โอ้ เนี่ยครับไซส์800ก็ ใหญ่นะครับเกือบสูงเท่าผมเลยนี่ครับไซส์800สูงใหญ่ครับ นี่ครับตัวอย่างการวาง นี่ตัวอย่างการวางนะบัวบกโขด นี่ครับโอ้ไซส์ใหญ่นี้เท่าไหร่ครับป้าเนี่ย
ไซส์ใหญ่ตัวนี้1,700จ้ะ
1,700เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นนะ
จ้ะ
นี่ครับวางมันก็สวยนะถ้าอันนี้ขนาดเอาถ้วยวางนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่ง 1,700
จ้ะ
โอ้
ฝั่งนี้100ทั้งหมดเลย
ไหนครับ
เนี่ย100 ทั้งหมดตัวละ 100ทั้งหมด
ไหนป่ะ นี่ ตัวละ 100นี่ครับไซส์ 100 บาทนะครับ
จ้า ร้อย จ้า100ทั้งหมด
100ทั้งหมด
จ้า
ไปวางเข้ากับบ้านมากเลยนะบ้านผนังสีขาวนี่ดูไซส์นี้สิใหญ่มากเลย
ไซส์เนี่ย1,700จ้า
1,700
จ้า
ไซส์นี้เหรอครับ
จ้า
อันนี้ 1,700โอ้โห
จ้า ถ้าไซส์นี้1,500
ไซส์นี้ 1,500ไซส์นี้ 1,500นะครับ1 2 3 4 4ชั้นนะ
จ้า
อันนี้ก็พัน
ถ้า ไอ้อันเนี้ยสามตัวนี้1,500ทั้งหมดถ้าโน้ต 1,700
อ๋อ สามตัวนี้ 1,500อันนี้
จ้า
1,700
จ้า
นี่อันนี้ก็ 1,700ก็สวยดีนะสวยสวย ราคาจับต้องได้นะครับถูกมากเลย 1,700
มันตากแดดได้แช่น้ำได้
อ๋อผมก็เห็นป้าขายอยู่นี่นานมากแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ตากแดดอยู่งี้สีมันก็ไม่ซีดนะ
ไม่ซีดไม่ซีดค่ะ
อ๋อตากแดดตากฝนได้
มันก็จะมีสีนวลนี่ไงสีนวลแบบนี้ก็สีขาว
เนี่ยครับสีมันต่าง
จ้ะ มันจะมีสองสี
กันนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียว
สีนวล ขาวแต่ขาวนี้ขาวแบบสว่างสวยมากเลยนะครับ
มาจากโรงงานเป็นสีแบบนี้
อ๋อผมก็คิดว่าเป็นไม้ไม่ใช่นะครับอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ป้ารับประกันเลย
รับประกันเลยเริ่มต้น100
จ้ะ
เดียวนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ในคลิปนะครับเป็น ชื่อร้าน
ขวัญชัย
ขวัญชัยนะครับ ร้านขวัญชัยนะครับ เบอร์โทรที่ให้ไปเป็นเบอร์ป้า
เบอร์แม่
เบอร์คุณป้านะครับ ชั้นนะครับ โอ้สวยสวยนี่วางบัวบกโขดนะครับบัวบกโขด น่าสนใจมากเดี๋ยว ไซส์800ไซส์1,700สวยจริงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใครสนใจก็มานะครับเลยไฟแดงตรงศูนย์ราชการเกาะเคล็ดนะครับศูนย์ราชการปราจีนนะครับ ตรงเลยไฟแดงมานิดเดียวร้านแรกเลย โอเคครับป้ายังไงขอบคุณคุณป้ามากนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าจ้าโชคดีจ้า